สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกู้ภัยดำน้ำโขงเตือนโตโน่อันตรายจริงหวั่นคณะทานแรงน้ำไม่ไหวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นพูดถึงกันอย่างมากจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์เตรียมว่ายน้ำข้ามโขงในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกห้า เพื่อระดมทุนบริจาคซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วงสปป.ลาวซึ่งเพจ ซีนิว วิวเว่อร์ โฟร์ เค ได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ว่าโตโน่ที่พูดถึงเรื่องจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปกลับไทยลาว สิบห้า กิโลเมตรเพื่อนำเงินไปช่วยโรงพยาบาลซึ่งมีคนแสดงความคิดเห็นวิจารณ์เป็นวงกว้างทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหนึ่งในนั้นคือนักร้องสาวยุ้ยญาติเยอะได้เข้ามาคอมเมนต์ในเพจ ซีนิว วิวเวอร์ โฟร์ เค ถึงประเด็นโตโน่ด้วยว่าจริงๆแล้วเขามีสะพานให้ข้ามนะคะหรือมันดูง่ายไปงั้นใช้เรือแล้วพายไปเองแต่ขอคนดีพายไปคนเดียวนะคะดูพยายามขึ้นมานิดนึงทันทีเปิดรับบริจาคได้แหละไม่มีใครต้องเสี่ยงให้ลำบากคนอื่นปลอดภัยซึ่งทางนายประวินวราธนกิจเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างนาวาเปิดเผยถึงกรณีที่จะมีการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของโตโน่ในช่วงนี้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำในแม่น้ำโขงขึ้นสูงสุดและไหลเชี่ยวกรากไม่เหมาะสำหรับการที่จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงในช่วงนี้เพราะอาจเกิดอันตรายได้หากตัวเองไม่ฟิตพอเกิดเป็นตะคริวกลางแม่น้ำก็จะอันตรายมากเนื่องจากช่วงนี้กระแสน้ำในแม่น้ำโขงจะไหลแรงมากหากหยุดว่ายเมื่อไหร่ก็จะถูกพัดไปตามกระแสน้ำทันทีจึงอยากฝากไปถึงคนที่จะมาว่ายน้ำในช่วงนี้จะต้องฟิตตัวเองให้ดีและควรมีทีมพี่เลี้ยงว่ายน้ำประกบตามด้วยและต้องอย่าลืมสวมใส่ชูชีพด้วยเพื่อความปลอดภัยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ